ที่โรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อย ตำบลละมอ อำเภอนาโยง จังหวัดตรังนะคะ โดยมีนางสาววาสนา ศรีเปาระยะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งได้มีการสอนวิธีการทำหมูย่างเมืองตรังให้กับนักเรียนในระดับประถมศึกษาชั้นป.3 ถึงชั้นป.6 นะคะ
ดูเด็กมันจะเชื่อกูว่า
กลัวเตี้ย
เนี่ยนี่ ที่ว่าใส่ให้มันอัน
ดูดิ
ครับ อ๋อ มันเป็นเครื่องคล้ายๆ เครื่องพะโล้ แต่ว่าบดอย่างอื่นใส่ มันเหมือนเครื่องยาจีน เครื่องหมูย่าง อันนี้เสร็จก็หมักไปก่อน ให้มันอย่างน้อยมีน้ำตาล เกลือ แล้วก็เครื่องยาจีน
น้ำตาล เกลือ เครื่องยาจีน
เครื่องยาจีน แล้วก็น้ำตาลอ้อย
ของปลาโล
ครับ
ฮะ
น้ำตาลจ่ายแดง
ไม่
เอาทำไงหมูกลับเป็นตัว กลับเหมือนเดิม
นุ่นวัว นุ่นวัว อ๋อ ครับ ครับ ให้มันชุ่ม วัวไม่ถึงกล้ามเลยก็ได้
ให้ข้าวเหลือง ก็ร้อยอยู่นี่ เนี่ยกรีดจะกินข้าวเหลืองนะเดี๋ยวยิงนะ
ครับ เดี๋ยวป้าไม่
วิทยาสุนทร ผู้อำนวยการโรงเรียน
การแกงต้องบอกมา
ได้มีโอกาสมาพูดคุยพบปะกับ
ได้ดังนั้นเลย
ได้ดังนั้นเลย
อบรมมาบ่ายมาวางแผนงาน แล้วก็สอนเราต้มสมุนไพรช่วงโควิด มันเป็นช่วงโควิด เราต้องกินสมุนไพรตลอด เพราะเราเป็นแล้วเรา
มีอยู่มีกิน มี
ถ้ากูนอนเยอะไป
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือไม่อดอยาก ไม่ให้ปากท้องให้เราอดอยากนะคะ นี่ก็ดีใจที่ทั้งสองโรงเรียนได้มาเข้าร่วมโครงการเกษตรของครู จะข้างใน แต่ว่าทุกครั้งที่เราพูดเรื่องนี้
ได้มานำเสนอการดำเนินงานของโรงเรียนอารยเกษตรนะคะ ตามโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจ
นี่ เอาด้านนี้ เอาขานี้
เดี๋ยวนะ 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 ให้มันลงก่อน อันนี้เดี๋ยวนะคะ แต่ว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำ จะทำ ได้ในโรงเรียนมัธยมหรือ หลักสูตรนี้ก็คือ เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมโรงเรียนไม่ต้องเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมเลยทุกอย่างมันจะไปลงที่คุณครู ไม่ได้ลงแบบบึ้มแล้วคุณครูรับไม่ได้แต่หลานหนูออกแล้วนะตอนนี้ ไม่ ก็คือเขาไปสอบค่ะเขาไปสอบน้องหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็บรรจุไปแล้วค่ะแล้วก็ หน่วย พิธีกรไปต่อไม่ถูกแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณครูออยมากเลยค่ะก็ ไม่มีความสำเร็จใดนะคะที่จะสำเร็จในชั่วค่ำคืนค่ะแต่ว่าอยู่
ได้ค่ะโอเคเลย โอ้ยกรอบ กรอบ กดลงไปเลยนั่นแหละโอ้ ได้พอ มัน
โอเค
เอาชิม
เอาชิมลูกชิมชิมชิม
หมูชิมเอาชิมหมู อร่อยไหม
ชิมยกนิ้วด้วย
สงสารมัน สงสารอะไรมันเป็นหมูไปแล้วนี่ไงพี่อ้อยอยากรู้ใช่ไหมว่าไก่สงสารนี่ไง อร่อยไหม นั่น โอ้ กรอบบาง เตรียมตัวแต่หมูเอ้ยในโคก ฟันขึ้นอยู่เลยนี่
เนื่องจากว่าเราได้โครงการเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ
จนถึง วันนี้แล้วเรามาในช่วงของปีที่ 2 ที่โครงการนี้ดำเนินไปแล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะผอ.
เป็นโครงการ จากจังหวัด ชื่อโครงการว่าโครงการอาหารกลางวันเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐานะคะ
ทำตาม พี่ ทำตาม
ซึ่งได้งบมาจากของ
อย่างหนึ่งก็คือการเปิดใจ
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าอารยเกษตรที่เป็นเพื่อการทำกินของทำนาใช่ไหมคะอารยเกษตรตอนนี้เปลี่ยนไปก็คืออารยเกษตรเป็น
ณวันนั้นเนี่ยเรามีแนวทางว่าเราจะเพิ่ม เขาเรียกเพิ่มการเลี้ยงสัตว์มากขึ้นแต่ถามเด็กก็อยากได้อะไร ก็อยากเลี้ยงหมูฉะนั้นวันนั้นคือขอหมูไป
เขตแดนของความเจริญเจริญในที่นี้ก็คือเจริญในใจเจริญในใจเจริญจาก
3ตัวด้วยในงบประมาณนะคะ แล้วขอเป็ดไปด้วยก็มีเพิ่มขึ้นมาจากโครงการที่เคยมีอยู่เดิม
เราก่อนเป็นลำดับแรกแล้วก็ส่งไปยังเด็กๆค่ะ
ก็คือมีหลายอย่างแต่ว่าที่พิเศษมาก็คือเรื่องเป็ดกับเรื่องหมูแต่ทีนี้วันหนึ่งอะค่ะพอหมูมาอยู่ 3ตัวมันมี
เจริญอารยเกษตรก็คือเขตของคนดีคนดีสร้างสังคมดี ตอนนี้ครูคนนี้
ต่างจังหวัดก็จัดได้มาดีก็คือเป็นตัวเมีย
ก็กำลังสร้างเด็กที่เป็นพลเมืองดีของสังคมอยู่นะคะ
2 และตัวผู้ 1 เพื่อให้เราขยายพันธุ์แล้วก็เลยบอกเด็กๆไปว่าเราเลี้ยงหมูให้มันเติบโตและขยายพันธุ์ให้ได้นะคะแล้ววันหนึ่งเราจะได้กินหมูย่างทั้งตัวนี่คือเป้าครั้งแรกที่คุย
แล้วก็ ถามว่า ท้อไหมเหนื่อยไหม ท้อค่ะเหนื่อยค่ะ แต่ ทุกอย่างก็คือต้อง
แบบหยอกล้อกัน แต่พอวันหนึ่งอะค่ะพอมาเลี้ยงหมูได้สักประมาณสักครึ่งเดือนปรากฏว่ามีผู้ใหญ่ใจดีก็คือท่าน
ทำในที่นี้ก็คือเปิดใจที่จะรับรู้แล้วก็ทำได้ฟังพระสุรเสียงของในหลวงรัชกาลที่10 ที่พระองค์ทรงตรัสว่า
หมอท่านคุณหมอที่เคยมาโรงเรียนเราอยู่แล้วก็ท่านคิดถึงเด็กที่นี่
บางวันก็ท้อบางวันก็เหนื่อยบางวันก็เสียใจ
หมอเมาส์นะคะเด็กๆก็จะเรียกหมอเมาส์คุณครูก็เรียกหมอเมาส์อยู่ซึ่งมาช่วย
บางวันก็ไม่มีแรงที่อยากจะสู้ต่อแต่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแรง
ทำโรงเรียน โรงอาหารหวานอยู่นะคะเรื่องทันตะให้กับโรงเรียนก็ท่านบริจาคมาให้ 1,500 บาท
บันดาลใจเป็นเรื่องธรรมดา ที่แต่ละคนเนี่ย จะต้องมีแรงสู้ต่อเพราะว่ากำลังใจเนี่ยมันไม่ได้มาจากที่วันที่เราเข้มแข็ง
แล้วก็ทางหัวหน้าสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดก็บริจาคมาให้อีก 500 แล้วก็พี่เล็ก จากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเหมือนกันอีก 500 ซึ่งได้มาทั้งหมด 2,500 วันนั้นเอาเด็กเข้าไปประชุมเอาหัวหน้าห้องเข้าไปประชุมว่า
ที่สุดแต่มันมาจากการที่เราได้อบรมแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เราได้เงินมาแล้วเราจะไปทำอะไร
คือเป็น ก
ทีนี้พอได้เงินมาแล้วเขาก็จะเอาไปเลี้ยงขนม จะไปซื้อขนมกินกัน แต่มีหนึ่งห้องก็เสนอว่าทำอะไรเพื่อต่อยอด ก็เลยคุยไปคุยมาลงสรุปที่เขาจะเอาเงินนั้นมาซื้อหมูมาเลี้ยง ซึ่งให้ภารโรงไปติดต่อ พอภารโรงไปติดต่อก็ถามว่าแล้วใครจะเลี้ยง เขาบอกเขาจะเลี้ยงเอง จะช่วยภารโรงเลี้ยง ให้ลุงไก่ช่วยเลี้ยง แล้วไปติดต่อปุ๊บ หมูเขาขายคู่หนึ่ง 1,500 สองคู่มันก็ 3,000 แต่ปรากฏว่าคนที่ขายหมูก็ลดให้อีก 500 ก็ตังค์ที่มีอยู่ 2,500 ก็พอ ก็เลยได้ไปซื้อหมูมาสี่ตัว ณ วันนั้นนะคะ เด็กเลี้ยงอยู่สักประมาณ 2 อาทิตย์ แต่หมูก็เสียหรือตายไปสองตัว เหลืออีกสองตัว ก็เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนโตถึงป่านนี้ก็ระยะเวลาก็ประมาณ 8 เดือนถึง 9 เดือนนะคะ โดยใช้อาหารเศษอาหารในโรงเรียน ใช้หยวกที่เด็กสับหมักกับน้ำกากน้ำตาล แล้วก็ผสมรำที่เกิดจากการสีข้าวของโรงเรียน ที่โรงสีของโรงเรียนเอง ที่มีเครื่องสีที่สีข้าวสดให้เด็กทาน แล้วเอามาผสมกันเสร็จก็เลี้ยงแบบนี้ทุกวัน จนในที่สุดก็ได้เป็นหมูมาเป็นตัวๆ ที่สามารถย่างได้ และ ณ วันนี้ที่มันเกิดขึ้นก็คือพอมีคำถามให้เขาไปว่าจะกินกันอย่างไร เขาบอกว่าก็ย่างหมูเหมือนที่เคยตอบ ก็เลยเชิญวิทยากรมาจากร้านเจ๊กบหมูย่างลำภูรานะคะ ว่ามาช่วยสอนเด็กเรื่องย่างหมูย่างเมืองตรังให้หน่อย
แล้วก็สอนวิธีการย่างนี่ทำเป็นแล้วยัง เป็นวิชาเรียนในห้อง
เรียน
เริ่มทำยังไงก่อน
เลาะเนื้อออก แล้วก็หมัก ใส่น้ำหมัก
หมักนานไหม
วัตถุดิบก็มีน้ำตาล น้ำตาลอ้อย แล้วก็เกลือ เครื่องจีน แล้วก็แค่นี้ครับ
หมักไว้กี่ชั่วโมง
หมักไว้ 5 ชั่วโมงครับ
หลังจากนั้น
จากนั้นก็ย่างได้เลยครับ